คือเราต้องยอมรับก่อนว่าค่าอาหารเคยเห็นมันลงไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับเพราะผมจำได้สมัยพ่อเล่าตอนเด็กๆพ่อเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้จานละบาทเนี่ย
ระบาดแม่หนูเล่าเหมือนกัน
ใช่ไหมจานละบาทตอนนี้จานเท่าไหร่ละห้าสิบบาทใช่ไหมยังไม่อิ่มเลยถ้าอัปเดตด้วยภาษาแบบฟังง่ายๆคือเงินเฟ้อของเราต่ำแต่จะขวางความรู้สึกของประชาชนหน่อยนะบางทีเราพูดด้วยอารมณ์และความรู้สึกนะ
ใช่
กับการพูดด้วยข้อเท็จจริงมันต่างกัน
Talk Time. จะซื้อข้าวกินแต่ละทีทำไมมันแพงแพงนี่มันเกี่ยวกับเงินเฟ้อหรือเปล่า วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับอาจารย์ธนวรรธน์ พลวิชัย อธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คะอยากให้อัปเดตสถานการณ์เงินเฟ้อในไทยตอนนี้นิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างอะคะ
ถ้าอัปเดตด้วยภาษาแบบฟังง่ายๆคือเงินเฟ้อของเราต่ำ ต่ำกว่าสิ่งที่ควรจะเป็น นะครับแต่จะขวางความรู้สึกของประชาชนหน่อยนะแต่ว่าในเชิงวิชาการเนี่ยมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับปัจจุบันเงินเฟ้อของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเงินเฟ้อเนี่ยมันจะวัดหลายอย่างคือเงินเฟ้อรายปีมันเทียบปีหกเจ็ด เทียบกับปีหกหกแต่ว่าเราก็จะมีเงินเฟ้อที่เป็นรายไตรมาสและก็รายเดือนซึ่งการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเนี่ยจะประกาศเป็นรายเดือนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เอาง่ายๆอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าต่ำถามว่าทำไมถึงเรียกว่าต่ำเพราะว่าเงินเฟ้อจะต้องอยู่ในขอบเป้าหมายเงินเฟ้อที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังตกลงกันไว้ซึ่งกรอบเป้าหมายเงินเฟ้ออยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตอนนี้ที่เงินเฟ้อค่าเฉลี่ยรายปีเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเงินเฟ้อต่ำกว่าที่ควรจะเป็นในเชิงของการสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
จากข้อมูลที่อาจารย์ให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำแต่ทำไมเวลาหนูไปซื้อข้าวซื้ออาหารกินอ่ะรู้สึกว่ามันแพงจังเลยราคาค่าอาหารนะคะอาจารย์คือทำไมมันมันสวนทางกันหรือมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ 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 คือหลังๆเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนเนี่ยบางทีเราพูดด้วยอารมณ์และความรู้สึกนะ กับการพูดด้วยข้อเท็จจริงมันต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจคำว่าอัตราเงินเฟ้อก่อนคือคำว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยในเชิงของแฟกต์นะ มันคือสินค้าและบริการที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในประจำเดือนเนี่ยประมาณสี่ร้อยรายการฮะ
สี่ร้อยรายการ
ดังนั้นเวลาที่เราพูดถึง ค่าอาหารเนี่ยเราอาจจะพูดเพียงแค่รายการสองรายการเช่นเราดูราคาข้าวแกงเราดูราคาก๋วยเตี๋ยวคือทางประเทศไทยบอกว่าให้แยกเป็นอัตราเงินเฟ้อทั่วไปกับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานคืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยคืออัตราเงินเฟ้อที่เอาหมวดเกี่ยวกับราคาพลังงานน้ำไฟนะครับน้ำมันพวกนี้ ออกแล้วก็เอาหมวดของ ผักผลไม้อาหารสำเร็จรูปออก ถ้าดึงออกมาเนี่ยเราจะได้เงินเฟ้อพื้นฐานซึ่งเงินเฟ้อพื้นฐานของเราอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เองเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันไม่ได้แพงขึ้นจากปีที่แล้วมากมายนักแต่เรารู้สึกว่าเราเปรียบเทียบกับราคาเมื่อไหร่ล่ะราคาเมื่อสิบปีแล้วห้าปีที่แล้วหรือเราเปรียบเทียบกับราคาเมื่อเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ feeling ของเรารู้สึกว่าราคามันแพงนะแต่มันแพงเมื่อเปรียบเทียบกับที่ไหนแพงเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อไหร่เพราะผมจำได้สมัยพ่อเล่าตอนเด็กๆพ่อเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้จานละบาทเนี่ย
ระบาดแม่หนูเล่าเหมือนกัน
ใช่ไหมจานละบาทตอนนี้จานเท่าไหร่ละห้าสิบบาทใช่ไหมยังไม่อิ่มเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
มันเป็นเรื่องของระยะเวลาที่มันเปลี่ยนไปแต่ว่าเวลามันขึ้นมันขึ้นแต่ละปีเนี่ยมันก็เป็นอัตราเงินเฟ้อที่นับแต่ละปี พอมันสะสมกันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเมื่อเทียบกับหลายปีก่อนมันแพง แต่เราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเวลาคนมองอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องมองถึงค่าครองชีพ
ใช่
ณวันนี้เราได้เงินค่าแรงขั้นต่ำถ้าในกรุงเทพนะสี่ร้อยบาทคำถามว่าเรากินอาหารได้กี่จาน สมมติถ้าถ้าเรากินจานละห้าสิบก็กินอาหารได้แปดจานถูกไหมครับวันหนึ่งต้องกินได้แปดจานแต่ในอดีตเนี่ยถ้าสมมติค่าแรงเราสามร้อยบาทสามร้อยตอนนั้นเนี่ยทานได้กี่จาน ผมก็จำไม่ได้จริงๆนะไม่รู้ข้าวแกงสามสิบหรือเปล่าถ้าข้าวแกงสามสิบเนี่ยแล้วทานได้สิบจานเนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้แพงขึ้นจริงและเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเวลาคนคนทานทานอาหารปั๊บก็กินน้ำเปล่าแก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องซื้อกาแฟสองแก้วเนาะแล้วชานมไข่มุกอีกแก้วอย่างเงี้ยคือบางทีเนี่ยเงินมันอาจจะหายไปจากกระเป๋าด้วยด้วยสิ่งที่เราไปพฤติกรรมของเราที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่าใช้จ่ายอื่น
คือเราต้องยอมรับก่อนว่าค่าอาหารเคยเห็นมันลงไหมครับ
ๆไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
มันขึ้นมาแล้วมันก็ขึ้นมาเลย
เพราะถ้าถามคำถามนี้ตอบง่ายมากเลยตอบอย่างนี้ก็ถูกครับมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆเลยแหละเพราะว่า
เออ
ต้นทุนการเลี้ยงสัตว์มันก็จะแพงขึ้นตามค่าอาหารสัตว์ซึ่งมันก็จะแพงขึ้นตามตามภาวะของเศรษฐกิจสมมติว่าถ้าเราบอกก่อนว่าคนไทยเราต้องมองกันว่าคนไทยมีเงินมากขึ้นจริงๆคนเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถหาเงินได้เพิ่มขึ้นเราจะจาก ค่าแรงงานก่อนนะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเคยอยู่ที่ร้อยกว่าบาทปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ที่สี่ร้อยเพิ่มจากสามร้อยหกสิบอย่างเงี้ยนะครับเพราะพอค่าแรงที่มันมากขึ้นคนที่มันมีเงินมากขึ้นเนี่ย คนก็จะต้องการซื้อของต่างๆมากขึ้นเป็นจำนวนชิ้นที่มากขึ้นพอของมีจำนวนชิ้นมากขึ้นเนี่ย คนที่เขาผลิตของเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องไปหาวัตถุดิบ เขาอาจจะต้องเลี้ยงหมูมากขึ้นเลี้ยงไก่มากขึ้นเราต้องการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มากขึ้นในคนต้องการอาหารสัตว์ก็จะมากขึ้นพวกเหล่านี้มันขึ้นไปตามความต้องการซื้อหมดเลยราคาของมันจะแพงเป็นเงาตามตัวทุกจุดของการเลี้ยงสัตว์ทุกจุดของการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตอาหารมันก็จะแพงขึ้นครับโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจที่มันมีรายได้มากขึ้น แต่คำถามที่สำคัญมากกว่าคนเราสามารถหา อาหารในราคาที่ไม่แพงขึ้นมาก และได้คุณค่าทางโปรตีนสูงเหมือนเดิมยังหาได้ในราคาถูกไหมผมว่าหาได้
เหรอคะ
อ้าว
<laughs> ไม่เชื่อ ไม่ค่อยเชื่อ
อ้าวเอางี้ อย่างทางเลือกของคนเนี่ยถามว่าเวลาที่เราซื้อของเนี่ยถามว่าเราซื้อผักผลไม้เนื้อสัตว์ที่ไหนเราไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปไฮเปอร์มาร์เก็ตหรือไปห้างสรรพสินค้าถูกไหมฮะเราก็ช้อปปิ้งไปเราก็เห็นราคาก็อาจจะแพงกว่าท้องตลาดหน่อยเราก็ซื้อ บางคนเนี่ยเขาชอบไปที่ตลาดสดนอกจากสดและราคาก็เหมาะสมเลือกได้บางคนเนี่ยไปตลาดนัด
หนูเองค่ะ
ถูกไหมฮะ ใช่ไหมไปตลาดนัดเอ้ยของถูกรู้สึกไหมของตลาดนัดถูกกว่าตลาดสดบางทีของตลาดนัดถูกกว่าห้างเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเมืองไทยยังมีเสน่ห์ตรงที่ว่าคนยังสามารถเข้าถึง อาหารการกินในราคาที่ไม่แพง เราสามารถเข้าได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะขัดกับความสะดวกสบาย
ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจอ่ะเขาก็อาจจะตั้งราคาอาหารให้มันแพงตั้งแต่แรกด้วยอย่างเงี้ยแบบมีกระแสแบบโอ้ยน้ำปั่นแก้วละสามสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขายได้มันเลยเป็นเอฟเฟกต์ให้แบบราคาอาหารมันก็เลยแพงขึ้นอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกันไหมคะ
ครับ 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 อืมครับครับ ครับ ครับ ถ้าผู้ประกอบการตั้งราคาสูงเกินไปและลูกค้าไม่มีเงินจ่ายไม่มีทางตั้งราคาเหล่านั้นได้ร้านจะเจ๊งทันทีนะ เขาขายไม่ได้แน่นอน เพราะนั้นเนี่ยสภาพของการปรับเนี่ยที่เราบอกว่าราคาข้าวของเนี่ยเขาจะสังเกตร้านข้างๆว่าร้านข้างๆขายเท่าไหร่ สังเกตนะถ้ามีน้ำผลไม้ปั่นหรือมีของขายเนี่ยร้านทุกร้านยี่สิบห้าบาทมีร้านหนึ่งขายสี่สิบนะ ไม่มีทางคนซื้อแน่นอนนะเพราะนี้เขาก็จะดูสภาพของการใช้เงินของแต่ละพื้นที่สมมติตลาดนัดทำไมถึงถูกเพราะตลาดนัดจะมีคนที่มีรายได้ไม่สูงแต่ว่าถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็เข้าไปแล้วติดแอร์เขาจะรู้คัดกรองกำลังซื้อของคนทันทีเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าราคาสินค้าที่มันสูงขึ้นเนี่ยเพราะนายจ้างเขาเขาว่าคนขายเนี่ยรู้ว่าค่าของมันแพงขึ้น ค่าของแพงขึ้นต้นทุนมันแพงขึ้น เขาก็จะต้องขายในราคาที่สูงขึ้นไปตามกำลังซื้อของคนเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยจะไม่สูงเกินกว่ากำลังซื้อของคนนี่คือหลักทางวิชาการเลยนะ
ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้เชื่อว่าวันนี้น่าจะได้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของแพงเนี่ยอาจจะได้มุมมองใหม่ๆเยอะอาจจะต้องไปคิดกันเองละกันว่ามันเป็น fact หรือว่ามันเป็น feeling เนาะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ
สวัสดีครับ
InfoQuest ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ